เอ้ายาย ยายศิรินภา
แม่นหยัง
กลับมาแล้วตี
โอ้ยก็สิกลับมาตัวจังเห็นแหม
ไปบ้านนะกลับมาแล้วตี
ก็สิกลับมาตัวจังเห็นแหม
<laughs> เป็นได้ล่ะไปเที่ยวอะ
โอ้ยสร้างถามเนาะแห่งอารมณ์บ่ดีเด้นี่
เงินเบิดแต่เป็นอย่างคือหน้าบูดแท้ละ
เออ
ก็บอกแล้วว่าอย่าไปไปบ้านนะมันเบิดหลาย
พ่อแม่ข่อยยังโจโก้อยู่เนาะบ่แม่นคนเนรคุณพ่อสิบ่กลับบ้านไปหาพ่อหาแม่
เอาคนบ่กลับบ้านกันนี่ละคุณติคะนะ
บ่บ่บ่เนรคุณดอกหางเว้าซื่อๆ
แน่ก็บอกไป โอ้ก็ใส่ร้ายเนาะสิแตกบ่เบิ่งกำลังเงินนี่นะเขาว่า
ปีใหม่เนาะปีใหม่เนาะยามกินยามเที่ยวเนาะ
ก็รู้ยามกินยามเที่ยวอยู่ แต่ว่าก็จงเงินไว้มากลับมากินบ้านแน่มากินไอ้กรุงเทพกทมแน่บ่แม่นใส่ยนเบิด
ลมตัว
โอ้เข้าประเด็นก่อนเข้าประเด็นก่อน
มันติดลมเนาะ
มักมี มักมีสุกหวานหวาน
มึงมีหยังคือเป็นสีนั่น
หอมหอม เอามันสุกเด้สุกขาต้นยาย
แต่ว่าคือหอมอะไรวะ
หอมเถอะเนาะดมมึงดมมึงดมมึง
หอมค่ะ
บ่มีแนวมาฝากที่ไปบ้านมานะ
ฮะ
บ่มีแนวมาฝากที่
บ่ผมยังมาฝากแค่ยากแต่ข่อยก็บ่ได้หยังมา
โอ้ขี้ลายเนาะ ขี้ลายจัง
เขาแม่ข่อยก็บ่สีให้
โอ้จากว่าสิไปหาสเต็กอย่างดอกมาก็บ่มีของฝากเว้ย อุ้ยขอโทษว่าผิด เอายายก็เอามักมีมาขายให้
แน่ บัตรตายเจ้าของเอามาขายบัตรของเขาเรามาถามเอาของฝากโอ
นี่หยัง โอ้ยก็ถามไปซื้อๆนี่นะ
้ กูมาเงิดเพี้ยนบ้านเห็นเนาะ
ถามไปซื้อนี่นะ
บัตรตายเจ้าของแหละเอามาขายบัตรของเขาแต่บ่มีเนี่ยมาแฟจีผ่านนะ
เอาค่อยค่อยค่
โอ้ย
ค่อยค่ายคนอื่นหน่วยละสองร้อยแต่ว่าเจ้านี่เคลื่อนบ้านซื้อค่อยเอาแค่ร้อยเดียวยาย ร้อยเดียวหน่วยบางไงห้าโลนี่นะหน่วยเนี่ย
แต่ว่าหน่วยใหญ่ยี่แท้ว่ะ
หอมจังก่อสุกขาต้นเลยเนี่ยยาย
มีหน่วยบักนี่คุ้มมากเลยอ่ะ
ร้อยเดียว เอาฟ้าวโจกเถอะกูหนักกูหนักฟ้าวโจกเถอะเงินนะ
ฮะ
หนักจังเออร้อยเดียว
ร้อยหนึ่งตี ต่อเหลือห้าสิบใช่ไหม
ฮะ
ร้อยห้า
เอาจังซี่ซะไปร้อยสิบบาทไปกันเองไป
โอ้ยหลายต่อห้าสิบร้อยหนึ่งมาขายร้อยหนึ่งต่อร้อยสิบลด
เอาเอาร้อยเดียวละยายร้อยเดียวนะ
เอาเอาก็เอาวะ
เอาค่อยกระลดให้เจ้าแล้วดิ
หน่วยบักไงป่านนี้คุ้ม
<laughs> คุ้มนะเนาะบ่คุ้มอย่างไรบ่ต้องเว้าในใจเราค่อยได้ยิน
เอา ดี เอา
โอ๊ยถือดีๆถือดีๆ อุ้มมาดีๆเด้อยาย เอาเข้าบ้านรถเด้อ
ฮะ
เอาเข้าบ้านรถเข้าไปกันเด้อเขาพูดหลายๆเด้อเจ๊เด้อขอให้อายุมั่นขวัญยืนเด้อปีใหม่ขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงเด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเจ้าได้แบกมีใดมาขายให้ข่อยหน่อยๆบักไงนึง
ต้นหน้าบ้านเจ้านี่เด้ไปกันเด้อ
โอ้ยบักปอบเด็กดากมึงเอ้ยว่าอยู่นี่บักมีกูตินี่ โอ้ย ห้อยเจาะพร้อมย่างดี โอ้ยปอบมึงเอ้ย